ขับเปลี่ยนซื้อๆขนาดรถจังซี่แล่นร้อยยี่พุ่นนี้เนาะ
แม่น บ่เถียง สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆสวยๆเนาะที่แรกมื้อนี้เฮาว่าสิ plan ไปเที่ยวชุมแพพี่น้องเฮาสิไปเที่ยวภูผาม่านเนาะแต่ว่ารถทิพย์หั้นมีปัญหาเนาะแล้วก็พอน้องฟ้าเพิ่นก็ได้เบิ่งให้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละเนาะแล้วก็มันก็ต้องได้แป้งในตอนเช้ามื้อนี้แล้วก็มื้อนี้ก็ได้มีหมู่ของพ่อน้องฟ้ามาเบิ่งรถให้พี่น้อง
รถโยก
เป็นหยังเกาะ
สกรูกันโคงครับ
ตะปู
สกรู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 
สกรูสกรู เสา
สกรูแปลว่าหยัง
สกรูตัวยึด
ลักลัก
ตัวยึดกันบ่ให้มันโยก
อ่ากันสะบัด
เป็นหยังเกาะพ่อ
สกรูตัวยึดกันสะบัด
มันเป็นหยัง
มันแตก
บูดมันแตก
มันเนื่องจากจาระบีแห่งโบมีจาระบีเลย แสดงว่ารถคันนี้โหลดแล้วเด้นี่
โหลดแล้ว
โหลดนี่คือหยัง
เฮ็ดเตี่ยมา
ฮะ
เฮ็ดให้มันเตี้ย
เอาที่จริงมันสูงวะนี่
แมน
ครับ
รถตัวนี้มันสิเป็นตัวสูง
เอา เอาสมอ
เดิมๆมันน่าสิเป็นตัวสูง
โอ้ แสดงว่าเขาไปอยู่สูงสูงกระไดตัวซะนี่
ได้อยู่ครับ
แมน
แต่ว่ามันสิเปลืองลูกหมาก
ถ้ายกสูงก็ ถ้ายกสูงก็
นี่เห็นว่ามันมันห้อยมันบีน
อืม
เปลี่ยนปีกนก
บีอ่ะบ่ได้เปลี่ยน
บ่
บ่ได้เปลี่ยนยก ยกเล่นมา
ใส่ตัวนี้ใส่สเตย์ตัวนี้ขึ้น เพิ่มสเตย์ตัวหน้าแล้วก็ไปใส่ตรงเตียงตัวหลัง
อืม
แล้วก็เป็นสูงเลยแม่นบ่
ครับ
โอ้ แสดงว่าอยู่สูงได้
รถตัวนี้
ได้อยู่แต่ว่ามันสิมันมันมันสิเปลืองลูกหมากเด้
รถตัวนี้เดิมๆมันเป็นตัวสูง มันกินลูกมาก
เอา
ครับ
คันสูงน่ะบ่โอ้เขาเลยมาเห็นเป็นตัวเตี้ยบ่
ครับ แม่น
โอ้แสดงว่าตัวนี้นี่เปลี่ยนแปลงลายเนาะรถคันนี้ มันโดนอีหยังมาเนี่ยวะ <laughs> ไต่ต้นมันเนาะ
มัน
มันโดนอะไรมาบ้างมันนี่
มันคือสีเดิมๆอยู่แต่ว่ามันนั่นห้อยปรับอันท่อชันบ่ามันปรับขึ้นไปหลายไหมมันหนีศูนย์
โอ้
มันหนีศูนย์
ต้องได้หั่นหล่อออกก่อนแม่นบ่
ครับ เห็นว่าเบิ่งมันกินนี่
เป็นหยัง มันเป็นน้ำหยัง
น็อตมันน้อยกว่าหูมันน่ะเห็นบ่
หื
น็อตมันน้อยกว่าหูมันน่ะเห็นบ่นี่สาเหตุมันที่มันดัง
อืม
กกเก๊กกกเก๊กน่ะธรรมดาน็อตมันต้อง
โอ้
มันต้องเต็มนา
พอดี มันต้องเต็มหนา
แสดงว่าต้องเปลี่ยนน็อตใหม่บ่
ตัวนี้
บ่บ่บ่กันอย่างนั้นเขาก็ตีบูดเอา
นี่
จะไปตีบุตร
บูทคือหยังนี่นะนาง
หน้าหนาบุตรอะใส่เสียหยา
ใส่ตัดหญ้านี่
นางถามว่าบูทคือหยัง
ปอกห้องให้มันเต็ม
อธิบายกับนาง
โอ้โอลิงนะบ่
เออ
รู้นางบ่เข้าใจคำว่าบูทคือหยัง
บูดกันแนวใส่ตัดหญ้านี่
บุตรก็คือ ปอกที่เขาสีสวมเข้าไปให้มันเต็มหูมันน่ะเต็มโกนมันน่ะ
อืม
โอ้
เจ้าของรถบ่เข้าใจ ขับเปลี่ยนซื้อๆข่นาดรถจังซี่แล่นร้อยยี่พุ่นนี้เนาะ
แม่นบ เถียง <laughs>
โอ้เรียนขึ้นภูไว้
หัว
ไว้
กัน
ไปเมารถยันเธอบ่ขนาดนางอ่อนมันมา
มันกะ
ขนาดว่าเราบ่ชินทางเรายังเรียนไว้ได้สันว่าเก่งอยู่สันว่า
บ่แม่นหยังดอกคือมันคุ้นมือแล้วเด้
มันมันสิเปลี่ยน
ทางขึ้นเขา
หูจักจังหวะกันแล้ว
ล้อนี้ล้อเดียวนบ
ฮะ
สิเปลี่ยนล้อนี้ล้อเดียวหรอ
แม่นมันดังอยู่รอเดียว
เดี๋ยวผมเบิ่งทางนี้นะ
อืม อืมเห็นบ่เนี่ยที่มันดังโก้งเก้งโก้งเก้งน่ะ
อืมย้อนจั่งซี้
อืม
เวลาเขาจอดแล้ว เวลาเขาสิขยับตัวนี่มันก๊อกไป
อันนี้มันเป็น
แล้วที่มันแอดแอดค่ะคือหยัง
มันดังแอแอแอพร้อมเนี้
เนาะ
เวลา เวลาออกตัวไม่มันจะดังเอ็ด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 นบ
แม่น
เป็นหยังหั้นน่ะ
มัน
เบรกหลังเหมือน
ฮะ
ฮะ
เบรกหลังสิเหมือนมันเตือนติรถ
ABS มันเตือนตลอดนี่เกี่ยวกับเบรกอยู่บ่
ครับ มันจะมีเหล็ก
มันขึ้นรูปเบรกบ่
M
ตัวหนึ่งเหล็กตัวหนึ่งกันไว้
ABS มันเตือนตลอดเลย ให้หานเบิ่งกะ เขาอะบ่บ่ได้เบิ่งอันนั้นให้ตอนไปแปลงอยู่ลาว
มันบ่เช็ค
มันบ่เช็กให้
มันบ่เช็คให้เฮา
แต่ว่าอยู่ไทยหั้นเขาบอกว่ามันมันเปื้อนเขาเขาอันนั้นให้แล้วมันเซาแต่หากมันขึ้นมาอีกบัดนี้ค่ะ
เออ เป็นตลอดนั่นอีหลี
เป็นรอยเดียวเนี่ยเอา
เป็นตลอดนี่เนาะ
รอดนี่
รอนั้นบ่เป็นติ
บ่
อืม
มันดังข้างเดียวนางยังว่าอยู่มันดังข้างเดียว
มันดังข้างเดียวเนี่ย
พอเบรกหนากระบังแล้ว
ให้มันบังอยู่หั่นก่อน เอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
สิแล่นผู้ผาม่านหุ่นมันแล่นไกลแล้วมัน
สิไปผู้ประมาณนี้เหมือนเนาะเร่งเร่งเขามือเร่งมือเขา
สิไปซื้อผ้ามัน
ผู้ผาม่าน
โอ้ย
บัก
ซื้อผ้าม่าน <laughs> สิมาซื้อผ้าม่าน
รถไปผู้ผาม่านนะวะ
ก็ว่าไกลได้เลยส่วนเรียนสินไม่ดิ
เห็นไหมจังไหนหมูเขาถ่ายอยู่ซุ้มแพ้พุ่น
โอ้
สิไปฮับหมูฮับหยังก้อนตัวหากันก้อนตัว
เพราะว่าอั่นเส้นนี่แม่ลงหมู่เทพประธานเส้นตัดคู่กระดึงไม่นี่ไหม
เออกูหูจักบ้านกอกไปเนี่ย
เออ
ป้าฉี่กูตัวน่ะยังไม่เศร้าตื่นขึ้น
มันบ่มีปลาแล้วเด้
ยังไม่เศร้าตื่นขึ้นไปฉี่พุ่นหรอกกูมองป้าพระกฐินเด้ก้อนสิฮอด
ทางปลามาแล้ว ก็พังมาแล้ว
กวนกันหลายมื้อ
ก้อนสิไปฮอดสวนเจ้ามังกรนั่น
อืม
ลงหมู่เทพประธานเขา
นั่นละป้าฉี่กู
เมามาแล้ว
เข้าไปบ้านกอกเข้าไปบ้านหอยสมหอยมากนะ
จักนายผู้นั้นแล้วก็ว่าปลาขี้กูคือกัน
บัวเหลียวไปนอนกินข้าวลิง
ไปนอนกินข้าวลิงวะ
ตะกี้ไปแล่นเขาวโพดมึงเลยลัดมาบ้านลัดมานี่ละ
บ่ได้ขับรถกี่เลียนนะ
คนเหรอนะจอดรถไว้ลงแล่นอ๋อ
เดี๋ยวเถอะ
แถวนี้มีแต่ไม้งัดได้แถวนี้
นี่แหละสาเหตุมันเนาะ
มันขึ้นรวมใจวะทางนี้ไหม
อืมตัวนี้เนาะ
ว่าแน่หัวน็อตมันอาจสิสึกมัน
มันจอยวะ
มันจอยลงถ้าเบาไทยเป็นไหนมึงเบาเราอยู่
แต่ว่าเฮา
จ้วย
มันพร้อมสนะเอา
เออ ให้มันถือใจเพิ่น
โอ้ มันอันนี้ลงเนาะ เฮ้ย เธอโดนอะไรมาบ้างเนาะนี่เนาะ
หลายเติบอยู่
หลายเติบอยู่ แต่อีต้นเนาะ
มันสีลอกเองคือไปตำอย่างมาเนี่ย
ที่จริงสีมันหลอกจังซี่อยู่แล้วตอนสิเฮาสิซื้อหั้นนะ
มันสีมันแตกเขาเอิ้นว่าสีเบิดอายุสีแตก
เขาเจ้ากำลัง แม่นแล้วเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดให้ตอนสิขายมัน
คือรถอีตีบ
อืม
รถอีตีบกับผัวกับว่าเป็นเรื่องไปเป็นเงินเอาคันไหม
รถคันอื่นก็บ่ได้แบบเฮ็ดสีแนวนี้ได้ แต่บ่มักอ้ายมักคันนี้
สีมันแตก
ธรรมดาละ
อันนี้
มันลอก
มัน
วาสนา
สมรรถนะเครื่องยนต์
คันคัน
สิได้เป็นของเฮา
มันดีอยู่
คันมันที่อยู่น้ำเฮาน่ะมันยิ้มรัดเลยรถ
อันเห็นก็ถูกตาเลยคันนี้น่ะ
มักขาย
มักสีขาว
มันไปเปลี่ยนพวงมาลัยเป็น
สิแม่นเป็นน้ำตัวนี้แหละ
อืม
เป็นตัวนี้เนาะ
รถไทยบ่ต่ำกว่าสามหมื่น
ครับ
แก้ไขตัวนี้เนาะแก้ไขตัวนี้ด่วน แล้วก็แก้ไขแล้วก็ลองคอยลองขี่เบิ่งว่ามันเป็นจังไดตัวที่มันดังก๊กเก๊กก๊กเก๊กมันหายบ่
เพราะว่า ลูกหมากแน่นทุกตัวอยู่
อืม
แต่ว่า ลูกหมาก
กูมุดเข้าไปเบิ่งเมื่อคืนนี้กูจับเบิ่งมันก็แน่นเบิดอยู่
ลูกหมากกันคันไปเขาอู้นั่นพยายามเบิ่งน้ำเขาเด้อลูกหมากของแท้เด้อนี่
เบิ่งก็บ่รู้ดอก
ตัวใด
ตัวนี้ครับ
โอ้ตัวนี้ยังบ่ทันได้
สองตัวบนล่างนี่เออมันมันยังเป็นของแท้อยู่
อืมข้างนั้นก็ยังแท้อยู่บ่
กูเขาสิลักเปลี่ยน
ครับ
กูเขาสิลักเปลี่ยนออก
กูเขาที่รักเปลี่ยนของไหน
เออ
สั่นแหละที่ว่าไปอูบ่เคยว่าปล่อยรถนะ
แต่
ผ้าเบรกแตก
ครับ
ตัวใดอันนี้บ่
เห็นมันอยู่ปลายนิ้วเออนั่นละ
โอ้อันนี้แตกวะนี่
เมียนครับ
อืม เฮ้ย
มันจะเป็นน้ำตัวนี้ละ
FC มาเห็น FC ก็คือสิว่าเปลี่ยนซื้อใหม่ซะน้องทิพย์
เออ
มันบ่แม่นพันสองพันบาทเด้พี่น้องรถนะคันมันช่องสามพันบาทก็สิซื้อใหม่ซะ
มัน สองข้างมันสี่ร้อยกว่าบาทเลย
ฮะบ่
สองข้างมันสี่ร้อยกว่าบาทครับพี่
เว้ารถพู้นนะ
โอ้
เพิ่นว่าให้เปลี่ยนรถใหม่หั้นนะ
โอ้
มันบ่แม่นพันสองพันบาทเด้เนาะมันมันบ่ได้ว่าซื้อง่ายๆเด้
เว้ยถ้าซ่อมถ้าซ่อมดีๆมันก็เป็นแต่ใส่ก็รถ
ถ้าทิพย์ซื้อรถใหม่รอยยิ้มก็จะหายไปจากใบหน้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังมีใบนี้ใบใบหน้ายิ้มแย้มอยู่ ถึงว่ารถจะเพ
คันซ่อมดีๆมันก็เป็นแต่ใส่ก็รถรุ่นใหม่หมดนี้
แต่ว่าคันให้เปลี่ยนรถนี่โอ้ยบ่มีโอกาสได้ยิ้มแล้วบัดนี้ เหมือนคราวที่แล้วที่พี่น้องเห็นว่าน้องทิพย์คือว่าซีเรียสตลอดนั่นแหละประมาณนั้นเลยพี่น้องเอ้ยภาระทุกวันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ย่อย <laughs> นี่อุปกรณ์เพิ่นคาดหนาห้อยมันปาด
อืมไต่หมอน้ำ
คือคือแปลว่าหยัง
คือรถมัน
รถมันเป็นหยัง
เขาแปลงมา
เขาแปลงมาเนาะ
ครับ เขาแปลงมาแล้ว
อืม อันนี้ก็แตกอีก
ครับ
โอ้
นี่แหละตัวตัวที่มันผ้าหมูเปียอยู่นี่ แต่ว่ามันก็แน่นอยู่เด้นี่
อ๋อเหนียนตัวนี้ อืม
อืม
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแม่นบ่
นี่ครับ
นี่ก็ต้องเปลี่ยน แล้วก็ตอนนี้เราก็สิได้ออกไปนอกเนาะเพื่อซื้ออะไหล่มาเปลี่ยน เพราะว่าเพิ่นบอกว่าค่าบ่แปลงเนี่ยขี่รถทางไกลมันอันตรายเนาะเพราะว่าล้อเบรกมันมีท่าเรื่องล้อล้อมันดังแล้วก็จานเบรกมันเบิดจานเบรกมันแตกเนาะแล้วก็อื่นๆอีกหลายอย่างอะตอนนี้เรากำลังสิออกไปซื้อ
เอาให้เขาไปเล่นตลาดผู้เวียง
ถ่ายปะภูเวียง เมื่อวานนี้ก็ไป วันนี้ก็ไปหลินอีก <laughs> ไม่อยากพาไปเล่นที่อื่นบ้างเหรอคะเนี่ย
หางเคลื่อนเท่านั้นแหล้วพัทยาสอง
อุ้ย โอ้ยังยังทันได้ไปเถอะ
ให้กินปลาเผาติ
อ้ายเพิ่นเป็นสางเนาะ เป็นสางซ่อมรถเพิ่นก็เลยมาเบิ่งให้เฮาสิซื้อนี่มีหยังก่อนที่ต้องเปลี่ยน
อันดับแรกคือหลัก ๆ เลยคือผ้าเบรกครับตอนนี้
หนึ่งผ้าเบรกเนาะผ้าเบรกแตกเนาะสอง
แม่น แม่นแล้ว สกรูกันโค้งเบิ่งก่อนเบิ่งราคามันก่อน
โดยสกรูกันโค้งแล้วก็อิหยังอีก
เท่านั้นแหล้ว
สองอย่างบ่
ครับ อันมันปัญหามันเกิดจากผ้าเบรกเรามันสึกแล้ว
อืม
มันมีจังหวะที่มันจังหวะช่องว่างมันหลาย
โอ้
มันเลยอั่นเฮ็ดให้อั่นตัวประกับเบรกอั่นแผ่นเพจเหล็กสี่ตัวนั่น
โดย
มันขยับตัวได้บัดนี้มันไปสีกับจานเบรกมันเลยดังเวลาเราออกตัว
อืม โดย บ่อนซื้ออะไหล่นี่เราต้องมาในเมืองเนาะ
แม่น
แถวนี้มีศูนย์ B-Quik อยู่บ่อ้าย
บ่
บ่มีเนาะ
มีแต่ร้านยางธรรมดา
โอ้ มีแต่ยานร้านทั่วไปเนาะ
ครับเปลี่ยนผ้าเบรก
ตอนนี้เราก็มาฮอดอะไหล่แล้วพี่น้อง กิตติยนต์
เฮียวิโก้
โอ้พาดินเบรกหน้าครับผมครับ
ครับ สกรูสกรูกันโค้ง
เนาะ ที่มันแตก เบรก อืมเบรกแตกผ้าเบรกแตก
วิโก้เพื่อนครับ ตัวเดียวกันนี่แหละ
เอาตัวใหม่ด้วย เอาอะไรมือหนึ่ง
แม่นครับ แม่นแม่นอะไรใหม่
เฮ็ดเองติ
ครับ
อืมอันใหม่ เดี๋ยวขอเบิ่งหน่อย
แม่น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 ครับแม่น
บ่เฮาสิเฮาสิเบิ่งว่า
บ่เพิ่นสินั่น เพิ่นสิ
เฮาสิเบิ่งว่า
เอาลุง
โดยลูกสิเบิ่งว่า
YouTube เพิ่น
โอ้โอ้
เกต
ไอ้ที่มันบ่แตกน่ะมันเป็นจั่งใดหั้นนะไส
เออมันสิหนากว่ากัน
อ้าวบ่แม่นที่มันแตกเนี่ยบ่
เพราะ บ่นี่นี่นี่
เฮาเบิ่งจั่งใด
ตรงรอยผ้าเบรกแต่ละข้างมันแตก
โอ้มันบ่แม่นตัวแตกเนาะนี่ไส
นี่นี่นี่เนี่ย
นี่หวะ
เห็นไหมอ่า ตัวนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวกันร่อนเนี่ย เดี๋ยวมันก็ก็ท่อ
มันบ่แตกหรอกมันมันบาง
บ่
มันบาง
พี่ตัวมันแตกอะ
เออ มันบ่เกี่ยวกับตัวนี้หรอกครับบ่เกี่ยวกับตัวแตก มันตัวแหว่งมันซื่อๆมันตัวแหว่งมันซื่อๆบ่
อืม
หัว
เกี่ยวกับแตก
ผ่าผ่าที่ร่อนแล้ว
โอ้อันนี้มันมันบาง มันบางแล้วมันกิน
โอ้อันนี้มันเข้าในนี่บ่
อืม
โอ้ เออ มันยับเข้าลีเนาะ มันเป็นหว่ำเขาคือครั้งนี้
มันมันมันจีหนากว่ากันนะความหนามันจีหนากว่ากันนะ
อืม
อืม
เออ สีชมพู ทางนั้นทางนั้นเพิ่นเฮ็ดกีฬาเนาะโอ้มันเว้ยเพิ่นมา
กีฬาพื้นบ้านเด้อ
มื้อนี้กีฬาเมืองเนาะเป็นตาเมื่อยนำผู้พากอยู่เนาะ คือ คือได้พักหายใจอยู่บ่
ซ้ำกันก็สู้มันแข่งเรือนั่นแหล้ว
สีฟ้า ตัวนี้แล้วก็ตัวใดก็
กันโค้งมัน
อ๋อเนี่ยตัวใดกันโคง
ต้นต้นสกรูกันโค้ง
อ๋อ เขาบ่ได้เอิ้นว่าลูกหมากบ่บ่แม่นลูกหมากนอกบ่
บ่บ่ บ่บ่
เอ้าคือว่าอาหารเวียดเพิ่นบอกว่าลูกหมากตัวนี้แม่นบ่
บ่ดัง ลูกหมาเขาแน่นอยู่
อ๋อตอนนี้เราบ่ได้เปลี่ยนเราเปลี่ยนอีก
ชืบ
ตัวนี้
โอ้ยเหลือตัวเดียว
หึ
อันนี้นี่
นี่เหลือเหลือตัวเดียว
อืม
เหลือตัวเดียว ได้ปะ
เอาแต่ลูกยางมันก็ได้เนี่ยแต่ลูกยางตัวนี้ก็ได้ ลูกยางตัวบน
มันบ่มีตัวใหม่เนาะมันมีอันเดียวตัวใหม่เพิ่นก็เลยว่าสิเอาแต่ลูกยางมัน
สี่ลูก อืม
แสดงว่าเราเอาตัวเก่านี้ได้เนาะ
ได้อยู่ครับพอได้อยู่ ผู้ใดเจียวเหลือตัวเดียวเว้ยมันก็
ฮะ
มันเหลือตัวเดียว
มีตัวเดียวตัวร้านอื่นก็บ่มีบ่มีร้านเดียวนี่บ่
แม่นครับแม่นครับ
พอดีเหลือตัวเดียวเดี๋ยวผมสั่งอยู่
พอได้อยู่ดอก
โอ้ มันตายแล้วต้นมันตายแล้วต้นตัวนี้ได้อยู่
ตายแล้วบ่
ตัวเนี่ยตายแล้ว เออเอาตัวนั้นเอาอันนี้ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับไปปั๊มหัวใจ
เอากันยับ
เออ
เราต้องได้
เสีย
สี่ตัวนะครับ
ครับผม
เออ
จึง
เฮ็ดเองเด้อ
แน่นครับเนี่ยซึบครับ
สแกนจ่ายได้ไหมคะ รับเงินสดไม่รับเงินโอน
โล
ขออภัย เงินสดอย่างเดียวบ่
ห้าร้อยหกสิบครับ อันได้ไปเขา ครับผม
ห้าร้อย
ไฮบริด
แปดสิบบาท ห้าร้อยแปดสิบ
ครับเกิดรถจังครับ ขอบคุณหลาย ๆครับ
ขออภัยด้วยค่ะ รับเงินสดอย่างเดียว
อ่าเอาได้ละ
ลุงน้องเราไปใส่หรอ
ตอนนี้กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เริ่มต้นของการซ้อมได้บัดนี้
ต้องการซองดิ
หายแล้วหัวควันแล้ว
ลุงน้องเราไปใส่
อันนี้รถสางเนาะที่ว่าเพิ่นพาไปซื้ออะไรนะพี่น้อง สูงดีเด้เนาะ อันนี้ก็ขากเลยนี่อีหยังนี่ แกน แกน แกนตะเล็กว่ะ แกนตะเล็ก โอ้ย เออ ดันลอบเนาะเพิ่นใส่ยี่ห้อดันลอบเนาะสำหรับย่างรถ เห็น FC ว่าบ่อยากให้น้องที่เว้าตีนรถเนาะมันเหลืองเด้พี่น้องทางปุ่นเอิ้นว่าตีนรถเนาะอะย่างรถก็ย่างรถเนาะรู้สึกว่ารถเพิ่นนี่สูงดีขนาดเนาะเดี๋ยวทิพย์สิถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นซื้อประมาณเท่าใดเห็นเพิ่นเพิ่นบอกว่ารถคันนี้นะสีมาซื้อมาสี่ปีแล้ว แต่ว่าที่เบิ่งรถหั้นนะยังใหม่อยู่และอีกอย่างก็คือแบบกลิ่นทางในรถหั้นนะยังกลิ่นใหม่เลยพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ใช้งานปานใดหั้นนะเดี๋ยวสิถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นซื้อมาในในราคาเท่าใดเนาะรถรุ่นนี้
ได้ได้บูดอะ
ฮะ
ใส่ขา
บูทว่าใส่
ขาตัวนี้เป็นยังไง
มีขาเดียวแหละเลยเบเอาเลยเอาแต่อย่างมามาอัดจะเลยใช่กัน
มัน
ลูกยางบ่
มันเหลือแต่ค่าเดียว
อืม เหลือขาเดียวก็ต้องคนขาเป๋เลย
ตัวนี้อีหยังตัวนี้คันชัก
บอยกันโค้ง
ไอ้ตัว
นี่
ตัวตาไก่นี่มันมันเทิงกันบ่
แม่นครับ
อันอ้ายรถอ้ายหั้นน่ะมันแม่นรถรุ่นใดน่ะ
ว่า เอ่อสองพันสิบเก้า
รีโวบ่
เออรีโวล็อกโครีโวล็อกโคสองพันสิบเก้าสองพันสี่เครื่องสองพันสี่
2019 Revo วะนี่ เครื่อง2004เอ้า
แมน
เครื่องน้อยกว่าตัวนี้ตัวซั่นน่ะ
แมน
โอ้
ประหยัดกว่ากัน
มันลบมันลบภาษีเด้
ใหญ่ๆนี่นะ รถใหญ่ๆนี่ละแม่นน้อยกว่าตัวนี้ก็ได้
มันใหญ่แต่โต
ของอัน
รถใหญ่นี่เครื่องต้องใหญ่แม่นบ่
มันใหญ่แต่โตแต่ว่าเครื่องน้อย
เครื่องมันกับบอดี้เดียวกันที่ส่วน แต่ว่ามันไปลบเอาอัน
ลบเลี่ยงภาษี
อะไร เอ่อเลี่ยงภาษีอันหมองปั๊มโซล่าปั๊มดีเซล
อืม
มันเป็นจั่งใดคือว่าลบภาษี
ถ้าเป็น
ภาษีมันต่ำกว่ากัน
โอ้
มันน้อย ภาษีน้อยกว่ากัน
ถ้าเป็นเครื่องสองพันห้า
บ่ มันสิแพงกว่าแม่นบ่
แม่นคือจังของอีซูเขาเฮ็ดหนึ่งจุดเก้าออกมานี่แหล้ว
อืมราคาเท่าใดหั้นซื้อใหม่เลยแม่นบ่
อ่าถ้าเงินสดตกเก้าแสนเจ็ด
เก้าแสนเจ็ด
ตัวเนี่ย
มือหนึ่ง
แม่นถ้าผ่อนก็ตกอยู่ล้านสาม
ค่าผ่อนล้านสามเก้าแสนเจ็ดกับล้านสามก็ลุ้นกันสี่แสนเนาะ
แม่นแล้ว เออ
แปดปีบ่
ห้าครับ
ห้าปี
แล้วแต่เฮาดอกแล้วแต่เฮาสิผ่อน
แล้วแต่ขอตกลงของลูกค้า
ว้า Revo รุ่นนี้อยู่ลาว หมู่มันก็ต้องล้านกว่าพู้นแหละ
ได้อยู่ที่กันล้าน
มันสิมีมันสิมีเครื่องสามพันกับ เอ้ยเครื่องสองพันแปดกับสองพันสี่เด้
อืม
เออ เบิ่งเบิ่งดีๆ เครื่องใหญ่ไปกะท่อเก่า
เอ๊ะอ้าย คือน้องไปเบิ่งโพวินมามื้อก่อนหั้นนะ
เออ
รถโพวินนี่มันจัก3,000เนาะ
แม่นมันจั่งสิมันจั่งสิมันจั่งสิบ่เกิดปัญหาหลายถ้าเราใช้เครื่องต่ำ
แรงขับเคลื่อน
กลายเป็นว่ามันกินน้ำมัน
แรงขับเคลื่อนหน่อย แรงขับเคลื่อนหน่อยมันกินน้ำมัน
เครื่องต่ำกินน้ำมันบ่
แม่นครับ
จัก3,000บ่กินบ่
บ่บ่บ่มันสิสมดุลเดะ
เอาบัด FC คือว่ากินน้ำมันหลายคันจัก3,000น่ะ
จักสามพันนี่ มันต้องเบิ่งว่าเราใช้งานหยังเดะเออคันเราออกสี่คูณสี่มาคันเราลุยนั่นคันผู้ใดคิดสิเล่นสี่คูณสี่แล้วอย่าไปเสียดายเรื่องน้ำมัน
โอ้ คือว่า
เออ
มันมันต้องมาแบบนั้นอยู่แล้ว
มันมันเป็นรถสายลุยเด้
โอ้ มันต้องเปลืองอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ แล้วก็เวลาเรา maintenance เวลาเรา service มันมันสิสูงกว่ารถรุ่นของเราเนี่ย
โอ้ แสดงว่าคันเราแล่นทั่วไปซื่อๆนี่ก็จัก
ใช้ตัวนี้ก็ได้
2,500ลงมาเนาะ
แม่นแต่ถ้าเกิดเราสิใช้ four wheel เราต้องใช้เครื่องสามพันคือตัดสินใจลุยอย่างเดียวนะ
อืม
นกไอ้ดุมดุมตัวนี้แต่ก่อนมันดัดแปลงมาจากโฟวิวมันบ่เพราะว่าเบื้องลักษณะดุมมัน
ครับ เฮ้ มันอุด
อืมมันอุด
<laughs>
มันมันมัน
บอกได้ว่ามันเคยเป็น four wheel มาก่อน
มันดัดแปลงมาจากโฟวินรถคันนี้
แม่น เออ เพราะว่ามันมัน
เพราะว่า
ปกติมันรถสูงแม่นบ่
มันสิมี แม่นมันสิมีอั่นข้างนั้นมันสิมีรูยึดอันนั้นอยู่เดะ
แม่นเพราะว่าเพาเพาหน้ามันสิมาเข้านี่
หือ
สิมาเข้าดุมนี่มันจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
มึงเปลี่ยนคันหน้าให้ใหม่ซื่อๆ
มันเปลี่ยนคันหน้าออก จริง ๆแล้วคันหน้าของมันมันสิเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อรถคันน่ะยกสูง
เออ แม่นแล้ว
อ้าวแท้บ่นี่
สี่คูณสี่
แม่นแม่น
โอ้ แสดงว่าเราไปเฮ็ด
นั่นเห็นบ่คันสิท่วงคันหน้ามันติ
อันนั้นได้ เอ้า
แต่ว่ามุดเข้าไปเบิ่งเมื่อคืนนี่มุดเข้าไปเบิ่งเมื่อ
ถ่ายให้ดูตัวใดวะ
นี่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 
คืนนี่มันเป็นอันนั้น
ไส
นี่นี่ตัวข้างหลังนี่
นี่นี่ข้างข้างหลังมันอุดไว้นี่
นี่นี่นี่เออ
มันมีอันอุดบ่
นี่เหลี่ยมๆนี่นี่นี่
ขาวขาวๆแผ่นเพจขาวๆนะ
โอ้
แต่ก่อนมันเป็นโฟวินน่ะรถคันน่ะ
อืม
มันเปลี่ยนขั้นหน้าเด้
เปลี่ยนคันหน้าออกแล้วมันก็เอาดุมเก่ามาใส่
อ่า
รู้จักกระโดนแฮ่งรู้จักหลายเนาะรถนี่ก็ รู้จักรถขึ้นไปเรื่อยๆ
อย่าอย่าอย่าอยู่น้ำสางคันอยู่น้ำสางหนุนเปลืองหลาย
เครื่องสมอง
โอ้ รู้จักขึ้นทีละน้อยทีละน้อยเดะนี่
รถคันนี้แต่ก่อนมันเป็นรถยกสูงสี่คูณสี่โฟวินน่ะ
คันซั่นสิได้ท่วงหรือว่ามันคือปาดคันหน้าลงซั่นเดะ
อืม ตัวนี้อันที่มันฝาดลงน่ะ
นี่มันตัวตัวนี้ตัวอุด
นี่เด้ปกติอันนี้หมอน้ำเขาสินั่งพอดีเด้นี่
อ้าว
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ แล้วมันต่ำลง
แม่นแล้ว
นี่มันสิเพียงกันเลยแม่นบ่นี่
แม่นหมอน้ำกับอินเตอร์มันสินั่งพอดีเลย
โอ้
อันนี้มันมาดัดแปลงใส่เพราะว่ารถมันส้นหนักนะ
เออ
อืม
อีกอย่างหนึ่งภาษีพร้อม
แม่น
เธอเคยโดนอะไรมาบ้าง
อยู่ลาวภาษีกับไทยมันก็บ่แตกต่างหรอกมั้ง
อืม
บ่ได้เอาโซล่ามาใส่หัวนอบเลย
เดี๋ยวไปแต่งรถเอง
บ่บ่ได้เสียดอก
ใส่โซนิกก็แล้ว
ช่วงนี้ขีดไปแล้วนั่นเห็นบ่มันก็ฟื้นแล้ว
อืม
ปั๊มหัวใจ
เอาไม่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่กิตติยศนั่น
อยู่ผู้เดียวแมนของกูชยาเปิดอะไร
ไปยัง ผมเลยว่าสิมา
ไปบ้านโต๊ะไข่
มันยังใสอยู่
ใช่บ่
แมนแล้วก็ถ้ามัน หายไป แต่ว่าเบรกบ่หัวแสดงว่าพระเบรกหมดนี่นี่คือวิธีเบิ่งเบรกเบื้องต้น
อันนี้นี่เพิ่น
เพราะว่าเติม
น้องว่ามันเลื่อนหน่อยแล้วบ่
ต้องเติม
อืม
มันตกแล้วให้มันอยู่ขีดนี่ขีดบนนี่ให้
โอ้เฮาก็ลืมซื้อมาเลยเนาะ
เฮ้ยบ่ดอกชุมแพอันนี้มันก็สิมีขีดอยู่ตัวนี้น้ำมันเบรกมันจะอยู่นี่เด้อ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แสดงว่ามันตกแล้วเนาะ
นี่ บัวน้ำมันเบรกเขาดันขึ้นอยู่
โอ้ยยังลายอยู่
เออ
โอ้มันเงียง
ถ้าถ้ามันหายไปเขาเบิ่งล้อรถแล้วบ่มีห้อยน้ำมันเบรกเยิ้มแสดงว่าผ้าเบรกหมดวิธีเบิ่งเบื้องต้น
โอเค
เออปฏิไปเขาอู้เขาปฏิตัว
อือหือ <laughs> นี่เนาะอายเพิ่นมาสวยซ้อมให้เทิงทีใครแน่ตั้งตีนสายตีนครัวเลย คือสิบ่ดังเลยเนาะบัดนี้แม่นบ่
แม่น
อายต้องได้เอาไปลองก่อนบ่นี่
บ่ครับบ่
เอาไปเลยบ่
แม่นแล้ว เพียงแต่ว่าสตาร์ทเครื่องแล้วก็ยับเบรกเท่านั้นนะ
โอ้ยำเบรกไล่ล่มนะบ่
สตาร์ทเลยเหยียบเลย บ่บ่ได้ไล่เพียงแต่ว่าให้ลูกสูบมัน เข้าที่
โอ้ให้ลูกสูบมาเข้าทีก็ถือว่าไปได้เนาะ
แม่นแล้ว
นี่เด้เออเออยังลายอยู่บ่ตัวนี้โอ้อันนี้ยังลายอยู่ ตอนนี้รถทิพย์กับแป้งเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทั้งสองข้างเนาะ นี่ก็ถือว่าหูเกี่ยวกับรถลายขึ้นอีกได้ สภาพรถทิพย์นี้เนาะ
นี่ละขั้นดำเนาะ
แต่ว่ายังสิได้แป้งเพิ่มเติมอีกก็คือกระจกแหวนที่มันหั่นบ่อยากลงอะเด้พี่น้อง ตัวนี้มันหั่นอยากฝืดๆเนาะ มาฝืดแล้วก็ลอกนี่นะ คือสิมันหลอยบ่มันหมักลงมาอยู่ในปุ่มอันนี้หั้นนะ มันหมักลงมาอยู่ในนี้หั้นนะซึ่งเอาขึ้นแล้ว มันก็ยังลงมาอยู่ในนี้ แล้วมันต้องเปิดจากทางด้านนอกสินะพี่น้อง แล้วก็สิได้เปลี่ยนหม้อน้ำหม้อน้ำปัดหน้ารถเนี่ยเตามันแตกตั้งแต่พุ่นแหละว่าสิเปลี่ยนอยู่มุกดาหารนั่นตอนนั้นเวลาบ่ทันเด้พี่น้องตอนบิ๊กคิกไปเข้าบิ๊กคิกแล้วเพิ่นบอกว่าต้องเอาไปซื้อทางด้านนอกแล้วทิพย์ก็เลยแบบบ่ทันได้มีเวลาได้ไปซื้อนะ
อันชื่อ
นี่อันนี้เพิ่นก็ใส่กระแลดให้ตัวนี้บกแล้วสิได้เติม
น้ำยาร้อยเย็น
อันนี้น้ำมัน power พวงมาลัย
power ซื้อมาอยู่อยู่บ้านหั้นเราบ่ได้เอาติดรถไว้
ซื้อก็ต้องเอาติดรถตัว เพื่อมันเป็นอย่างกลางทางเขาก็ได้ซื้อใหม่ตัวเนาะ
บ่ อืม
ซื้อแล้วก็ต้องติดรถไว้
เป็นบทเรียนแล้วซะมันหกเด้ซะ
ฮะ
มันหก
ก็ผูกปิดปากให้ดีแล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติกอีกทีนึงตัว
อืม เนาะเรียบร้อยแล้วหัวน้องฝากกับหมู่เพิ่นซ้อมให้ อ่าจะเพิ่นสิไล่ราคาเท่าใดยังบ่ได้เว้าอยู่ให้เว้า <laughs> เออตาย รถก็สิตายคนก็สิตายวันนี้
แห้ง แห้งแห้งมัน
<laughs> แล้วก็
ชื่อ อยู่ชุมแพมีอยู่ดอกร้านอะไรซื้อน้ำยารอยเย็นมานำเพราะว่า
น้ำลายน้ำยารอเย็น
เออหมอน้ำ
สีเขียวๆ
สีเขียวๆเนาะ
แม่นเพราะว่ามันนั่นสนิมหลายหลายๆหมอน้ำ
โอ้
ทางเดินทางไกลดุ
โดย
กลัวมันน็อก
อืม
ข้างล่างของนั่นออกเปิดทิมตะกอนข้างล่างมันหลายฝุ่นหลาย
โอ้
พอดีละมาอ่อนๆเปิดข้างล่างทางออกรถ
ตอนกลับมามื้อแลงเนาะ
อืม
อืม ประมาณนั้นพี่น้อง อันนี้ก็คือสำหรับการซ่อมรถในมื้อนี้เนาะ คิดว่าสิหมดแล้วก็ยังอยู่ ยังสิได้เอากล่องไปติดหน้ารถอีก แล้วก็ อ่า ยังสิได้เฮ็ดอิหยังอีกก็บัดนี้
ที่จังมันเป็นรถของอัน
ส่วนยางรถนี่ที่เปลี่ยนแล้วเนาะ
สภาพ
<coughs> ส่วนยางรถนี่ที่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนื่องจากว่ามื้อนั้นมันฟ้าวแหน่แล้วก็ FC เพิ่นก็ฟ้าวไปเวียกแหน่เนาะ FC เพิ่นก็บ่อยากให้ถ่ายคลิปบ่ประสงค์ออกนามแหน่หั้นนะพี่น้อง อ่ะแล้วก็มื้อนี้ก็มี FC เพิ่นโทรมา อันนี้ก็ FC โทรมาเนาะ <laughs> มื้อนี้ FC โทรมาให้กำลังใจหลายพี่น้องเรื่องรถเนาะเพราะว่าทิปนั้นได้อัปคลิปสำหรับอินเทอร์เน็ตลงไปอะนะและพอดีมันมีเบอร์โทรทิปอยู่ในหั้นเนาะแล้วก็หลายเพิ่นหลายคนที่เพิ่นก็ได้โทรมาเล่นนำบางคนก็ติดตามมาแต่โดนแต่ว่าบ่เคยติดต่อมาเลยพี่น้องและพอดีแบบเห็นเบอร์โทรทิปแล้วเพิ่นก็ติดต่อมาเนาะก็ทั้งเรื่องเน็ตทั้งเรื่องรถอื่นๆเนาะ <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเป็นห่วงเนาะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางออกไปชุมแพพี่น้องเพราะว่ามีนัดกับคุณลุงประโยชน์เราจะไปเที่ยวชุมแพกันเนาะไปว่าสิไปยามบ้านคุณพ่อสมดีแต่ว่าเห็นว่ามื้อนี้คือว่าเพิ่นว่าติดงานบ่คุณลุงประโยชน์ว่าเพิ่นติดงานนี่แหละพี่น้องบางทีเพิ่นกลับมาทันเพิ่นก็สิมานำหั้นนะอ่าก็ท่าเบิ่งเนาะว่าสิได้เจอคุณพ่อสมดีหรือบ่มื้อนี้แต่ที่แน่ๆก็คือมีนัดกับคุณลุงประโยชน์ซึ่งเพิ่นไปที่ชุมแพแหล้วพี่น้อง ที่แรกว่านัดกันตอน11โมงเนาะแต่ว่ารถทีมหันมีปัญหาก่อนก็เลยแบบว่า แจ้งเพิ่นว่าสิได้แปลงรถก่อนแล้วเพิ่นก็เลยว่าโอเคนั่นก็เป็นช่วงบ่ายเนาะเจอกัน คิดว่า ก่อนที่ก่อนบ่ายสิได้ฮอดพุ่นแต่ว่าพอดีเราก็เริ่มเราก็แปลงรถแล้วตอนนี้1โมงพี่น้องเราก็สิได้ออกไปพุ่นอ่ะอ่ะประมาณนี้เฮ้ยกะสำหรับค่าสร้างยังบ่รู้ว่าเท่าใดเนาะอ่ะให้หมอพอน้องฟ้าว่าสิจัดการให้แต่ว่าที่เพิ่นว่าสิจ่ายเองอะนะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่หลายราคาว่าเท่าใดเนาะเพิ่นมาแปลงให้แต่แต่เช้าพุ่นล่ะพี่น้องกาสำหรับคลิปนี้ทิพย์กาสิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องรถทีมนี้คันขึ้นบ่เขาค่ายบ่ออกเนาะพี่น้องตอนนี้พอยังบ่ได้
ต้นขึ้นมาอย่าง
กาสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี